เริ่มเลยค่ะ
หน้ากากอ๊อกออโต้เดอะซันแบบมีลายนะ TS-600R วันนี้เราจะมา แนะนำเรื่องการใช้งานของมันนะครับ เริ่มต้นจากนะครับตรงนี้ช่วงที่เราจะต้องสวมหัว นะครับตรงนี้เราเรียกว่า head gear นะครับ หรือว่าสายรัดหัวนะครับซึ่งเรามีอะไหล่ขายด้วยนะครับจุดแรกที่อยากจะเห็นก็คือ ตัวปรับนะรัดสายถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกาก็จะรัดเข้า ถ้าหมุนออกก็จะคลายออกนะจุดที่1นะ ตัว head gear ตัวนี้นี่มีคุณสมบัติพิเศษเราสามารถที่จะปรับนะครับ เข้าไปข้างในก็ได้นะครับ ในลักษณะที่แบบว่าคนหน้าเล็กนะครับถ้าคุณหน้ายื่นออกไปยาวเขาก็จะสามารถปรับออกมาได้อีก แบ่งเป็น3ระดับนะครับ1 2 3นะครับหัว head gear นี้ก็สามารถขยับเข้าขยับออกได้ ตามความเหมาะสมของรูปร่าง หน้าตาของคนเชื่อมนะครับ ตอนนี้เราปรับไปอยู่ที่ตรงกลางนะครับเป็นตัวปกติ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันก็ปกติ นะครับวิธีการปรับตรงนี้ก็คือคลาย2ตัวนี้ออก นะแล้วก็ขยับนะครับนี่ก็คือจุดที่2จุดที่3นั่นคือบางคนหัวอาจจะเล็กหน่อยเราก็สามารถแกะตรงนี้นะครับ นะตรงนี้จะเห็นมีจุดนะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ นะมากดลงไปปุ๊บแล้วเราก็เลื่อนนะครับ นะเพื่อให้ฟิตกับตัวหัวศีรษะได้นะครับ สามารถแกะออกมาได้นะครับ เลื่อนได้เลื่อนได้นะครับ จุดที่3นะครับสำหรับ headgear ตัวนี้มีลักษณะพิเศษก็คือสามารถที่จะ มีตัวล็อกนะ ตัวล็อกมีทั้งหมด5จุดเลย1 2 3 4 5ซึ่งจะเห็นว่า มีแกนออกมาเนี่ยนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5นะ ตรงนี้วิธีการแก้ก็ไม่ยากนะครับ คลายตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ คลายออกมาเสร็จปุ๊บก็ขยับจากล็อกที่2มาเป็นล็อกที่3นะตอนนี้ได้แล้วเห็นไหมเมื่อกี้มันเกี่ยวอยู่ที่เสาที่2แล้วนี่ก็มาเกี่ยวกับเสาที่3นะครับ นะปรับไปเรื่อยๆมันก็จะทำให้หน้าตรงเนี้ย ชิดที่คอมากน้อยหรือมาก นะครับบางคนต้องเวลาเราก้มลงไปแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะติดหน้าอกมากเกินไปก็อาจจะปรับตรงนี้ ให้เหมาะสมได้ นะปรับได้ทั้งหมด5ระดับ มุมก้มเงยนั่นเอง ของหน้ากาก นะ อันนี้เราปรับตอนนี้ตัวที่3แล้วเราก็มาปรับตัวนี้เป็นตัวที่3เหมือนกันก็ขยับได้ นะเป็นตัวล็อกให้มันอยู่ว่าไม่ให้ชนหน้าอกก้มเงยนะครับตัวล็อก หลังจากนั้นเราก็ ปรับเข้าไปได้นะครับ ก็มี1ปรับได้1นะครับปรับได้2ยื่นหน้ายื่นหลังนะครับ เข้าออกหน้าหลังนะครับปรับสายรัดนะครับให้เข้าขนาดของหัวนะครับปรับตัวล็อกมุมก้มเงยนะครับทำได้ สำหรับ2ตัวนี้นะครับก็คือ รัดแน่นหรือไม่แน่นนะครับ ถ้ามันแน่นเกินไปเราก็คลายออก ถ้ามันไม่แน่นก็เราก็บีบเข้าไปนะครับ อันนี้เราก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่องตัว headgear นะครับ ซึ่ง มันสามารถปรับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 จุดเลยทำให้เกิดการ fitting นะครับกับ ศีรษะของช่างเชื่อมทุกรูปแบบ โอเค จุดที่2นะครับก็คือจุดของฟิลเตอร์แผ่นกรองแสงนะครับ จุดนี้เราจะมีปุ่มที่คำว่า test แล้วก็มี low battery ในกรณีอย่างนี้ไม่มีไฟขึ้นก็แสดงว่าแบตเตอรี่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ปุ่ม test นี้มีไว้ทำอะไรนะครับเดี๋ยวลองสังเกตดีๆนะ พอกดปุ๊บมันจะมืด เห็นไหม เป็นการ test ว่าแบตเตอรี่ยังใช้งานได้ดีอยู่ ซึ่งแน่นอนเวลาเรา arc เชื่อมปุ๊บ แสดงว่าแผ่นมันจะต้องทำงาน นะครับในกรณีที่เราเก็บ หน้ากากอ๊อกตัวนี้ไว้นานแล้วเราไม่แน่ใจว่ามันยังใช้งานได้อยู่เปล่าเรามากดที่ปุ่ม test นะถ้ามันยังทำงานอยู่มันมืดลงไปก็แสดงว่า นะครับแผ่นกรองแสง auto ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่ โอเคนะครับ เรามาดูวิธีการปรับนะครับ การปรับหน้ากาก auto นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น TS 600R นะครับ ที่มีทั้งหมด 4 เซนเซอร์ นับดูนะ 1 2 3 4 นะครับเป็น ขณะนี้เป็นตัวที่มากที่สุดแล้วนะครับมีเซนเซอร์ยิ่งมากยิ่งดีนะครับทำให้การปรับแสงนั้นเป็นไปอย่าง ได้อย่าง ฉับไวนะครับแล้วก็ ทำให้ช่างเชื่อมนั้นมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดีขึ้น คราวนี้เรามาดูปุ่มปรับนะครับปุ่มปรับของหน้ากาก auto จะมีทั้งหมด4ปุ่มนะครับ 1 2 3 4 4 ปุ่ม เรามาดูแต่ละปุ่มใช้งานยังไง นะครับตรงนี้เขียนคำว่า weld กับคำว่า grind นะครับก็หมายถึงว่า ถ้าเราจะเชื่อมเราต้องโยกมันมาทางที่เป็น weld ลงข้างล่าง แต่ถ้าเราจะต้องการสว่างตลอดเลยนะ คือตัดการเชื่อมตัด นะครับระบบฟิลเตอร์ตัวนี้ออกทั้งหมดเพื่อให้สว่างนะครับเพื่อป้องกัน ในเรื่องของสะเก็ดอย่างเดียวก็คือเรื่องของบางทีเราเชื่อมเสร็จแล้วเราต้องเจียนะ พอเราต้องการเจียเราก็ปรับไปที่โหมดเจีย grind แปลว่าโหมดเจีย นะครับ weld แปลว่าโหมดเชื่อมกัดลงมาโหมดเชื่อม นะเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการวูบวาบเลยคือตัดปุ๊บมันจะสว่างตลอด ตัวหน้ากากตัวนี้ก็จะกันสะเก็ด ไฟได้นะครับ อันนี้คือปุ่มที่1นะครับ ถ้าเราต้องการใช้ หน้ากากนะครับปรับให้มีขาวดำนะครับมืดสว่างนะเราก็ต้องกดมาที่ weld เป็นเชื่อมนั่นเอง ปุ่มที่2เรามาดูนะครับ ระดับความมืดของมันเนี่ยมันจะระบุได้ตั้งแต่หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11หมายเลข12หมายเลข13นะครับปรับได้ตั้งแต่9ถึง13ซึ่งไอ้ตรงนี้เราต้องลองกันเองนะว่าขณะที่เราเชื่อมและในสภาวะแวดล้อมที่เราเชื่อมอยู่นั้นเป็นการเชื่อมกรรมวิธีแบบไหน ถ้าเชื่อมเป็นแบบติ๊กก็อาจจะประมาณอยู่แถวๆนี้9ถึง10ถ้าเป็นเชื่อมไฟฟ้าก็11นะครับถ้าเป็นเชื่อมมิกก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ต้องเป็นการลองแล้วแต่เปลวไฟหรือขนาดของลวดเชื่อมที่เราเชื่อมอยู่ขนาดนั้นมันร้อนแรงขนาดไหน นะครับก็เอาแบบที่เราปรับแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ระคายเคืองสายตาเรา นะครับพูดง่ายๆว่า9ก็ระดับความมืด9นะครับ มืดมากที่สุดก็คือ13นั่นเอง อันนี้คือปุ่มที่2นะ มาปุ่มที่3ปุ๊บมาดูตรงนี้นะครับอันนี้ปุ่มที่3เราเขียนว่า delay delay เนี่ยมันจะมี fast คือเร็ว middle คือปานกลาง slow คือช้า delay นี่หมายถึงอะไร หมายถึงจากนะครับ มืดไปสว่าง นะครับ มืดไปสว่าง เวลาเราไปอยู่ในที่มืดๆเวลาสว่างเร็วๆเนี่ยบางทีเราอาจจะมึนหัวได้เพราะฉะนั้นแล้วแต่บุคคลนะครับต้องการให้มันมืดไปสว่างเร็ว ช้าปานกลาง ก็ปรับได้ ถ้าช้าก็กดไปที่ slow ถ้าปานกลางก็กดมาที่ middle ตรงกลางแล้วก็ถ้าต้องการให้มันพึบพับอย่างรวดเร็วนะครับจากมืดไปสว่าง ก็กดที่ fast เลยกดลงมาข้างล่าง นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เราอาจจะเวียนหัวน้อยลงนะครับ โอเคอันนี้คือจำไว้นะ delay ก็คือ จากมืดไปสว่าง แต่ตรงนี้ sensitivity เนี่ย นี่คือ นี่ตัวน้อยนะมินน้อยนี่ไปมาก อันนี้ไวน้อยไปถึงไวมากนะครับ อันนี้ตรงข้ามกับตัวนี้นะครับอันนี้จากสว่างไปมืด นะปุ่มนี้เป็นปุ่มที่เราจะต้องปรับอยู่เสมอเป็นเพราะว่า เราต้องพยายามเทสดูว่าจุดตรงไหนที่พอสว่างแชะปุ๊บนะ มันจะต้องมืด นะครับถ้ามันไม่มืดตาเราก็ได้รับแสงไฟไป นะครับตรงนี้เราก็ปรับว่าเอาเร็วเอาช้า นะครับ ถ้าเกิด พอเกิดเชื่อมปุ๊บ นะแล้วมันมืดช้าลง เรารู้สึกระคายลงเราก็ปรับให้มันเร็วขึ้น นะครับความไวมันจะเร็วขึ้นมันจะตัดแสงทันที แต่อันนี้ก็แล้วแต่ นะวิธีการเชื่อมของเราว่าที่เราเชื่อมเป็นเชื่อมไฟฟ้าเชื่อมติ๊กเชื่อมมิกนะ ตรงนี้สามารถปรับได้โดยการสวมหัวลงไปแล้วลองทดลองดูครั้งสองครั้งเรารู้เลยว่าจุดที่เหมาะสมในความไวที่เราต้องปรับ กับสภาพแวดล้อมที่อยู่ตอนนั้นมันอยู่ที่จุดไหนปรับให้ได้ดีที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราสบายตา นี่ก็ เป็นการอธิบายเรื่องการใช้งานของหมวก อ๊อกออโต้นะครับ The Sun นะครับแบบมีลายนะครับ ลายต้องนำเสนอลายนะลายสวยมากนะ ดูนะโอเคแล้วก็ การนำไปใช้งานแล้วก็วิธีการปรับแต่ง นะครับปรับตั้งการใช้งานของ หน้ากากอ๊อก นะครับออโต้สวมหัวนะครับ แบบมีลาย จบ